ไม่ยังเลย โอ้ยเอานะ
โอ้โห
ลุกขึ้นลุกขึ้นลุกขึ้น
ใครจะไปถอนไหว
โอ้คือแข็งแท้ เนื้อขาดดูเบา มันขาดอะไรกิน
ถอนไม่ไหวอะ
หัวใหญ่มันขาดกว่า โอ้ผมหาสวนเอาทุกส่วนกันเลยคุย นี่ทุกส่วนไหววุ่นทุกอย่างนี้
ลงบ่ได้แล้ววะมันบ่ได้ขึ้นน้ำ ได้บ่
พามาเอาขางเขาส่วนนี่มัน ง่ายกว่าอยู่ประจัก ขางเขาส่วนไหวนี่มันบ่ได้เบิดเลย
แม่นหมองเดียวรวด ได้ละเขาจะกิน
อยู่เด้นี่ จุ่ม
กระจายมันก็มีหัวใหญ่ด้วย
ๆนะ มีอยู่นี่ถอนเอานี่ แครอทฟรีครับ
มันขาดว่ะ
ถอนเอาไม่ได้
กระจาย มันก็เหี่ยวด้วยดิ ฮะ
ของฟรีครับแครอท
แครอทแครอทแบบลอยเด้ โอ้มีแต่สวนมีแน่ไว้ใจมีแต่สวนปลาแครอทเด่น ประมาณสองร้อยไร่เนี่ย เขาเก็บแล้วตอนนี้ เขาส่วนขึ้นแล้วหัวขาดเต็มเลยแดงๆอยู่
เต็มเลย
เมื่อวานผมเก็บไว้นู่นนะ
อืม
เป็นกองกองไว้เลย เอาขึ้นได้ไหมนะ
ได้
เอออันนี้นี่ก็ขึ้นง่ายเนาะ ฮะ
หึ
อันนี้ไอ้ที่เขาเก็บขึ้นมานี่ มันขึ้นง่ายกว่าที่เราไปดึงตรงนู้นน่ะ หัวเล็กหัวใหญ่เอาหมดแล้ว
เอาไปหลายป่ะ
เอาไปแบ่งเขากินบ้างนะ
หัวน้อย
เอาก็เอา จับถอนเอาถอน ถอนเอาถอนเอาคือจังงั้นน่ะนะ
ไม่ขึ้นวะ
พอแล้วมั้งพี่จ๋า
พอป่ะ
พอแล้วมั้ง
เจอกันใหม่คลิปหน้าครับของฟรีเต็มเลยครับพี่น้อง ของฟรี แครอท มี แครอท เหยียบ